การสร้างแมวจิ๋วใส่ชุดไทย นั่งบนมือ มีวิธีการสร้างด้วย AI ตัวไหนบ้างมาติดตามกันดูนะคะ การสร้างแมวจิ๋วยืนเต้นบนมือนะคะ ซึ่งแมวจิ๋วที่เราจะสร้างจะเป็นแมวจิ๋วที่ใส่ชุดไทย ขั้นตอนแรกเลยก็คือมาเข้ามาใน ChatGPT นะคะ พิมพ์ ChatGPT ใน Google แล้วก็เจอ chatgpt.com ก็คือคลิกลงทะเบียนใช้งานนะคะ ถ้าเข้าใช้งานอันนี้เป็นเข้าใช้งานไว้แล้วนะคะ เขาก็จะเข้ามาที่ ChatGPT เลย ทีนี้ เราจะสร้างพร้อมนะคะ สร้างพร้อมในการ แมวชุดไทยบนมือ นะคะ แมวชุดไทยบนมือแบบนี้นะคะ หรือแบบนี้ สร้างอย่างไร สร้างพร้อมอย่างไรนะคะ นี่ขอแชร์ตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนก็คือเมื่อเราเข้ามาใน ChatGPT เสร็จ 1 เราจะแนบไฟล์รูปภาพแมวต้นแบบที่เราต้องการจะให้เขาใส่ชุดไทยและก็นั่งบนมือนะคะ เราก็จะบอกให้ ChatGPT ว่าเขียนพร้อมนะคะ เขียนพร้อม เพิ่มขนาดให้นะคะ เขียนพร้อมโดยใช้แมวจากต้นฉบับ ยืนหรือนั่งนะคะ นอนนั่ง ยืนนั่งหรือนอน ขนาดไม่เกิน 6 นิ้ว บนมือคนแบบน่ารักนะคะสำหรับนำไปใช้สร้างภาพ ด้วย AI จากข้อความให้ด้วย 10 พร้อมนะคะ นี่คือ เราให้เขาเขียนพร้อมให้ เมื่อเราใส่พร้อมนะคะ ChatGPT ก็จะทำการสร้างพร้อมขึ้นมาให้เรา 10 พร้อมเป็น AI แมวเป็นภาพแมวใส่ชุดไทยบนมือ 10 พร้อมนะคะ เมื่อเราได้ 10 พร้อม ทีนี้เราก็จะเอาแต่ละพร้อมไปสร้างนะคะ อย่างเช่นอันนี้คือพร้อมที่ 1 เราก็จะทำการคัดลอกพร้อมที่ 1 เสร็จแล้วก็เอามาทำการวางนะคะ ขอสาธิตวาง ตอนเราวางนะคะ เราจะใส่คำสั่ง create image ตามด้วยพร้อมอันนี้คือพร้อมที่ 1 นะคะ ChatGPT จะสร้างให้อัตโนมัติเลยนะคะ create image ตามด้วยพร้อมที่ 1 ก็จะได้รูปน้องแมวแบบนี้มานะคะ ได้รูปน้องแมวรูปนี้มาเลย นี่ตัวอย่างนะคะ เสร็จแล้วรูปที่ 2 รูปที่ 3สมสาสออนุญาตสาธิตขอเป็นรูปที่ 10 ขอรูปที่ 9 เอา copy เลยอย่างนี้นะคะ คัดลอก เสร็จแล้ว Ctrl V วาง แล้วเราจะ พิมพ์ create C R E A T create image ตามด้วย prompt ที่สร้างให้แล้วก็คลิกสร้าง อันนี้เป็นการสร้างภาพ อ๋อ อันนี้เขาบอกว่าต้องรอหมด <laughs> อันนี้ต้องรออีก2 ชั่วโมง ได้แค่3รูปใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เรามี ChatGPT อีกตัวหนึ่งนะคะ เรามี ChatGPT อีกตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้ขอ copy prompt ที่ 9 ใช่ไหมคะเมื่อกี้ ขอ prompt ที่ 9 เราได้เสร็จ เราสามารถที่จะเอา prompt จาก ChatGPT ตรงนี้ไปสร้างในโปรแกรมอื่นก็ได้นะคะ ไปสร้างในโปรแกรมอื่นก็ได้ โอเค งั้นไปที่ Copilot นะคะ Copilot ก็เดี๋ยวเข้ามาใช้งาน Copilot Copilot เข้ามาที่ Copilot นะคะ อันนี้ขอไปที่ New New เลย ก็จะวาง prompt นะคะ วาง prompt เสร็จแล้วเราอาจจะแนบรูปแมวต้นฉบับนะคะ แมวต้นฉบับที่ใช้แมวตัวนี้นะคะ แมวต้นฉบับใส่ให้เข้าไปด้วย สร้าง prompt สร้างภาพนะคะ สร้างภาพ แล้วก็คลิกเลย Copilot จะสร้างภาพให้เร็วกว่า ChatGPT นะคะ ChatGPT โอเค นี่ก็รอนะคะ หลักการนะคะ เมื่อกี้คือเราเขียน prompt ให้ดูใน ให้ ChatGPT สร้าง prompt ให้ แล้วก็สร้างภาพให้ด้วยเลยก็ได้ แต่จะมี limit อยู่ว่าวันละ 3 รูปนะคะ วันละ 3 รูป นี้ก็เลยเอา prompt น่ะมาสาธิตให้สร้างให้ดูในอะไรคะ Copilot ก็ได้นะคะ Copilot ก็จะได้เร็ว สร้างเร็วแล้วก็สวยเหมือนกันนะคะ AI ที่ใช้ในการสร้างรูปภาพ ก็จะมี Copilot ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเอามีตัวอื่นด้วย เดี๋ยวค่อยสาธิตนะคะ โอเค นี่กำลัง แมวน้อย ตัวนี้กำลังสร้างนะคะ ขอสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ ในตัว ChatGPT ChatGPT เราสร้าง prompt สร้าง prompt น้องแมวจิ๋วยืนบนมือ เขียนอย่างไรนะคะ สร้างน้องแมวจิ๋ว น้องแมวจิ๋ว ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ 1 เตรียมรูปแมวที่ต้องการให้ใส่ชุดไทย 2 เราจะมาเข้ามาใน ChatGPT เขียน prompt นะคะ เขียน prompt บอกว่าให้เขียน prompt โดยใช้แมวจากต้นฉบับใส่ชุดไทยยืนนั่งหรือนอนขนาดไม่เกิน 6 นิ้ว บนมือคนแบบน่ารักสำหรับนำไปใช้สร้างภาพด้วย AI จากข้อความให้ด้วย เราจะเอากี่ prompt เราก็บอก10 prompt เขาก็จะได้ prompt ออกมาใช่ไหมคะ10 prompt สำหรับแมวใส่ชุดไทย เมื่อได้ prompt นำ prompt ไปสร้างอะไรคะ ไปสร้างเป็นภาพ ซึ่งตัวอย่างถ้าเรามีเครดิตเหลือ เราจะวาง prompt แล้วก็ใส่คำว่าอะไรคะ create image และนี่คือ ChatGPT ก็จะสร้างออกมาให้เรา นี่คือรูปที่ 1 ที่สร้างใน ChatGPT นะคะ เมื่อเรานำไปใช้งานเราก็ทำการอะไรคะ ดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดตรงนี้ หรือ prompt ที่ 2 ก็ create image แล้วก็เอา prompt ที่ 2 วางนะคะ และเขาก็จะสร้าง prompt ออกมาให้เราแบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ สร้างน้องแมวจิ๋วนะคะ น่ารักน่ารักใส่ชุดไทย ยืนบนมือนะคะ นี้เมื่อ ถ้า ChatGPT เราเต็มถูกไหมคะ เราก็สามารถที่จะเอา prompt นะคะ prompt ที่สร้างตอนนี้ prompt ที่สร้างด้วย ChatGPT นะคะ เอาไปสร้างใน Copilot นะคะ ใน Copilot นี้ก็ เป็น ไปดูเราก็เข้าไปสร้างใน Copilot ได้เหมือนกันนะคะ อย่างตัวอย่างนี้เราก็วางรูป เดี๋ยวเมื่อกี้ตัวใหม่ ตัว Copilot ตรงนี้อุ้ย นี่เมื่อกี้ไปเอา prompt อีก prompt หนึ่งนะคะ prompt ที่ 9 เมื่อกี้แมวจิ๋วนอนบนมือ นี่ แนบรูปแมวแล้วก็เอา prompt มาวางใช่ไหมคะ อันนี้รูปที่ 9 จะเป็นแมวจิ๋วนอนบนมือ หรือว่าถ้าภาพถัดไป เมื่อกี้ภาพ prompt ที่ 9เอาขอ prompt ที่ 5 เราก็ copy prompt ที่ 5ขอสร้างใน Copilot นะคะ เราก็สามารถที่จะวาง prompt ต่อได้เลย แล้วก็พิมพ์ว่า create image สร้างภาพ ถ้ามีการแนบรูปครั้งแรกแล้ว เราไม่ต้องแนบรูปอีกก็ได้นะคะ เราแค่วาง prompt แล้วบอก create image แล้วก็ คลิกไปได้เลย นี่ก็เป็นการสร้างภาพน้องแมวจิ๋วน่ารักน่ารักใส่ชุดไทย ยืนบนอุ้งมือเรานะคะ ยืนบนมือ step ต่อไปเราจะนำภาพที่ได้ไปสร้างเป็น AI dance นะคะ เป็นวิดีโอที่ให้น้องแมวเต้น นะคะ ก็จะเป็น AI ตัวถัดไป ก็เดี๋ยวโปรดติดตาม step ต่อไป
สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่อง krununshare ด้วยนะคะ มีไอเดียสนุกและสื่อดีๆสำหรับคุณครูและคนชอบเรียนรู้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรา ขอบคุณค่ะ